ครับผม สวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผม เจอกันอยู่ป่าครับผม มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศครับ พาน้องมาเก็บเห็ดตะไคร้ เดี๋ยวทักษ์ อินดี้ขออนุญาตตัดไปเป็นบรรยากาศอยู่ป่าเก็บเห็ด มากับน้องเนยครับ
สวัสดีจ้า
ใส่ผลงานเฮา เอาเห็ดมาโชว์ดู
ได้แล้วเหรอ
มาใส่ด่างครับผม ด่างงู แต่ว่าบอกว่างูหยังครับ
ได้ เฮ็ดได้
ตะไคร้ครับผม เฮาหาโดนไปเลยนะ สามโคก สี่โคก มาเบิ่งนาแต่เก่าเป็นของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้ว เป็นของเขาเจ้าแล้วอยู่นี่ แต่ว่าก็มาขอหาเห็ดเอา แต่เก่าเคยได้ครับ แต่ว่าตั้งใจว่าสิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามากับน้องตอนเห็นเห็ดตะไคร้เน่าบักหลายหนึ่งเป็น 10 ดอก มามื้อนี้ว่าสิมาเอาคักๆ ก็เลยได้แต่ดอกน้อยๆ เพราะว่าคนมาหาก่อนครับ เดี๋ยวสิเป็นคลิปพาชมบรรยากาศครับผม เพราะว่าเห็นบรรยากาศดี เพราะว่าทักษ์ อินดี้บ่มีคลิปลงเนาะ หลายคนคิดฮอดกะ เดี๋ยวสินำเสนอบรรยากาศชมวิวก็แล้วกันครับ สำหรับทุกคนที่บ่มักครับ บ่ด่ากัน สำหรับทุกคนที่คิดฮอดยังติดตามอยู่ ยังอยากฮู้ว่าทักษ์ อินดี้ไปไส กะขอบคุณหลายๆ ครับผม บ่ว่ากันครับ อย่าลืมครับผม ผู้ใดมักกะคลิปเก่าๆ ก็เข้าไปเบิ่งได้ กะกดติดตามกดซับสไครบ์ให้ผมนำครับผม ฝากติดตามช่องของน้องเนยนำ ครัวน้องเนยครับ อยากฮู้ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับอีหยัง ก็เข้าไปเบิ่งครับผม คลิปเก่าๆ หมาบักดื้อแล่นมาห่างจากบ้านประมาณจัก 3 กิโลได้ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ขี่รถกลับครับผม มันบ่ได้ อดเฮ็ดคลิปบ่ได้ครับ เพราะว่าลืมไปว่าต้องถ่ายคลิป หาเทื่อไปถ่ายตอนกลางคืนก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าทักษ์ อินดี้นี่ไปไต่เห็ดครับช่วงนี้ เอาเด้อ ถึงหายากนำครอบครัวอยู่ครับ นำพ่ออยู่ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดแนวบ่ดีไว้ ผมก็ต้องได้ไปเคลียร์ให้ เพราะว่าเพิ่นไปหลายๆ อย่างแหละครับ คืนนี้ก็ ส่วนหลายทักษ์ อินดี้ที่หากินตอนกลางคืนแล้วก็ได้เมนูมาก็เอามาให้น้องเนยเฮ็ดคลิปแหละครับ ผู้ใดอยากฮู้ว่าทักษ์ อินดี้ได้หยังก็เข้าไปเบิ่งในช่องครัวน้องเนยได้ นี่สิเป็น โอ้ แต่เก่าเป็นป่าเบิดเด้ครับ นี่ทางเส้นนี้เขาเจ้าเพิ่งจะเจาะลงมาใหม่ แต่เก่าเห็ดหลาย ซุมื้อนี้เขาเจ้าอ้อมฮั้วอ้อมหยังเบิด ก็บ่ว่าเขาเจ้าครับ เพราะว่าขี้ขโมยก็หลายอีหลี ก็เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนนำครับสำหรับคันเจ้าไปปลูกหยังไว้หาคนก็ไปร้อยคนมาขายก็มี คันเจ้าก็เลยจำเป็นต้องอ้อมรั้ว ติดป้ายครับ บ่คือแต่เก่า แล้วทักษ์ อินดี้มามื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดแล้วครับ กับน้องเนย ผ่อนคลายเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวสิ ขี่รถกลับบ้าน ชมบรรยากาศ ระหว่างทางไป ในเวลาใดแล้วนะ โอ้ปีนี้เป็นตะแลงแล้ววะ ทางใต้เป็นทุ่งนานะครับแต่ว่าฝนมันตกหลายมื้อแล้ว สงสัย เขาเริ่มเลี้ยงแล้ว
8:47
หาลางคนก็อยากไล่เสียงรถออกมาอยู่หน้าก็มี นี่สิ อุ้ย นี่เฮาดักเฮาใส่ดัง จักหม่องละงู นี่ไง ดังงูไหม ได้อยู่เรื่อยครับผมสำหรับงู
ประมาณ
ก็สิเป็นงู พวกงูกินปลาครับ ดักไว้หาเที่ยก็ได้ขายครับ ใส่ไปประมาณหลายเส้น10เป็น10เส้นแล้วครับดังยามมื้อเช้าก็ทักษ์ อินดี้ก็สิตื่น แล้วแต่มื้อครับหันบ่ป่วยหันบ่เป็นหยังก็สิตื่นเช้าๆเนี่ย ไปไต่เห็ดนำไปยามด่างงูนำ ก็ได้อยู่เรื่อยครับผมสำหรับงูอาทิตย์ละตัวสองตัว อย่างขาวๆนี่ เดี๋ยวลงไปเยอะว่าได้บ่เห็ดตะไคร้นี่แต่มองนะ
ลองมือก็ได้
เนาะ คนมองขามว่า มันก็สิหมานโพดเลย เดี๋ยวครับผมจะพา ถ่ายแบบบรรยากาศสดๆเลย นำเสนอให้เบิ่ง ขี่รถมาเห็นขาวๆเอ้ย ขอโทษ ขออภัยนะครับสำหรับทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ มันอาจจะสั่นเพราะว่าบ่ได้ มีขาของสั่น โอ้ ถุงพลาสติกไง บ่ได้มาขวดอิหยังไว้นี่ โอ้ยขวดแก้ว เดี๋ยวมาเจ๊ไก่นึกว่ามันโอ้ขยะ ว่ามันเห็ดเว้ย คือเห็ดปวกเกิน ซุมื้อนี้คันเจ้าสิจูดป่าครับ คันเจ้าบ่จูดป่านี่บ่อึดแต่ของป่ากินครับ แต่เก่าเห็ดนี่ โอ้ หลาย ซุมื้อนี้เห็ดตะไคร้นี่ ส่วนสิได้พอป่น เอาไปเติมกันกันนะ นี่ครับ ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ ปึ๊บ ปุ๊บ ลกแบบนี้เลยน้องเนยบ่ลงมาสอย หัวจะเซาเอาครับผม ห้องเว้นนั่น อุ้ย สุดยอดเลยผม หาเห็ดกับน้องสาวแล้วก็ แต่ว่าน้องสาวไปลุยป่านำดอก มานำมาซื้อ มาเป็นหมู่ เดี๋ยวบ่ได้เอาคลิปที่แบบว่าทำอาหารดีๆลง หันบ่เอาคลิปแบบนี้ลงกะ เดี๋ยวเอฟซีกะสิลืมทักษ์อินดี้ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปติดต่อกันครับผม หากินกลางคืน ห่วย รถก็ได้ พวกเดินแล่นออกไปหาเขาล่ะ ก็สินำเสนอคลิปที่แบบว่า บรรยากาศแบบนี้ผมสิบ่ตัดเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่มีหยังให้ติดลิขสิทธิ์ ให้ได้ลุ้นจักหน่อย หางจะขี่ไปเห็นหยังกะเบิ่งนำกันไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวถ้าอยู่นี่สิบ่ตัดอยู่ แต่ว่าตัดต่อสิบ่ตัดออกครับ แต่ก็เป็นโคกเห็ดเบิดครับนี่ครับ มันจะอ้อมหัวเบิดเลย แล้วก็จูดป่าพร้อม แต่เก่าอ้ายมาหานี่สุดยอดเลยเนี่ย เห็ด เห็ดละโงกมัน บรรยากาศกำลังดีครับผม เบิ่งวิว พระอาทิตย์กำลังตกดิน เวลาตอนนี้ ยามดำนานี่ ดำไฮ่ดำนานี่ มันสินานค่ำนานค่ำครับ บ่แม่นสิเข้าทุ่มหนึ่งบ่ได้นี่ เอาเบิ่งดู เบิ่งเวลาดู รถเป็นยังไง
เติมน้ำมันพาวเวอร์
บ่ เห็นจอดเต้นเวียนผมนึกว่ามันห่าง โอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลย เบิ่งหมาดู หมาแล้ว เอาคือไม่ใช่
นี่นะ
ว่ามันเป็นร้อยคุกไก่ยังเจ้าโคตรดีเลย บรรยากาศ หัวจะเย็น หัวจะหันได้เย็นจังซี่ก็บรรยากาศถือว่าดีครับ แต่ว่าย้อนกลับไปจักชั่วโมงหนึ่ง โอ้โห บ่มีหม่องอยู่ ยังไปเข้าป่า ไปเข้าป่าบัดทีนี้ ยุงครับ บัดทีนี้ยุงลายหลายครับ ฮะ บ่ไกลดอก มันว่ากันเลย นี่เห็นอยู่ไสกันครับ ขี่รถลงไปเลยบ่ เดี๋ยวสิไปดัก กับดักงู เพราะว่าใส่วันเบิดอยู่ครับ ยามมื้อเช้ายังสิได้ขี่ยาม จักเส้นละแนวใส่ เบิ่งเด้อ อ้ายสินับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเส้นแล้ว เอาทุกอย่างครับ ผมหาทุกอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ยูทูบมันมีคู่แข่งหลาย ถึงเจ้าก็มีคล้ายๆว่าต้นทุนหลาย ก็บ่ว่ากันครับ มันแต่ว่าก็อยู่กับการนำเสนอการแสดงของเฮาคือเก่าแหละครับ ความสามารถเจ้าของคือเก่า แต่ว่าทักษ์ อินดี้ก็หารายได้เสริม เพราะว่ากันตั้งแต่แรกๆแล้วคลิปของผมก็คือเน้นหาเองครับผม บ่ค่อยเน้นซื้อ แทบจนหน่อยหน่อยครับที่เห็นซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ด นี่ก็นะ แม่ไฟแบตมาดู ใส่บรถ เอาเบิ่งเห็ดจะข้าวครับ แต่เก่ามันเคยได้อยู่มั้ง เดี๋ยวสิเบิ่งเห็ดมื้อนี้แล้วก็ลงไปวางกับดักงูให้มันแล้ว จั่งสิขึ้นเมือหาอาบน้ำกินข้าว ตัดคลิปลงให้ทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่นี่ได้รับชมครับผม ขอบคุณที่ยังเบิ่งอยู่ตอนนี้ครับผม ยังติดตาม เนยมา คือว่ามาเคลียร์แหน่ไอ้ เอาเห็ดตะไคร้โชว์นะ แต่ก็อ้ายก็เอาอยู่นี่นะ เห็ด พาไต่เห็ดเลยครับผม ไต่เห็ดแต่หัวค่ำเลย นี่นะมาเคลียร์น้ำมันนี่ มันออก แต่ก็ เสียงจักจั่นใหญ่ครับ มันสิเป็น เขาเจ้าเอิ้นแมงง่วง เดี๋ยวสิหาเห็ดตะไคร้โชว์จักดอกครับ ผู้อ้วนคงไปหาเบิดมื้อบ่ได้ติ นายหาจักดอกดูหน่อย นั้นเห็นดู ว่าสิเอาไปให้ย่าป่นมาซั่น บ่ได้เลย หรือเนยสิขี่รถขึ้นเมือเฮือนก็ได้ ย่างลงไปเบิ่งก็ได้ สิไปมาอยู่บ่ คือสิกลับก่อน เนย บ่ เอา บ่ได้เฮ็ดนำเสนออาหาร แต่ว่าสิเอาคลิปนี่นะครับ สดๆ บ่ว่าสดก็ได้ แต่ว่าผมสิเอาลงแบบแปลกๆให้เบิ่งครับผม ก็ถือว่าแปลกครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้เอาคลิปแบบนี้ลง หางคนก็สิว่า อุ้ย จะถ่ายอีหยังลงให้เบิ่ง ก็ขอโทษหลายๆครับ ก็หาลางคนอยากฮู้เนาะว่าผมไปหยัง เดี๋ยว อู้ แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้เนาะ ก็อยากถ่ายคลิปตอนไปยามด่างงูยามมื้อเช้าให้เบิ่งอยู่ครับ หางเทื่อมันถืก แต่ว่าหางเทื่อก็ย้านมันผิดหลายๆอย่างครับ มื้อก่อนนี่ก็ได้โตใหญ่เติบขาย อู้ เสียงปวกเลยนี่ เดี๋ยวผมสิพาลงไปฮอดหม่องสิใส่ด่างงูเนาะครับเนาะ แล้วก็สิปิดคลิปเลย ขี่รถกลับบ้าน อ่ะ คือค่ำไวเด้อวะ ไอ้ยังใส่หลุนอยู่ ปะ ใส่แล้วก็แล้วดอก ทานถือ ทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ยังว่ามันนานค่ำเลยยามนี้ ครับผมเบิ่งบรรยากาศครับ ทุ่มหนึ่งเลยเด้นี่ หลายคนอาจสิว่า 6 โมง บ่แม่นครับ ทุ่มหนึ่งจักนาทีหน่อย ทุ่มหนึ่ง 3 นาที 4 นาทีครับผม ห่วย ว่าได้ว่าน้ำมันเบิด ไป พาลงไปเบิ่งด่างงูครับ บ่แม่น ไปใส่ไปนำโคกนี่ อ้อมไปเบิดแล้วครับ หม่องใดมี เห็นคาบ แต่ว่าแม่กับน้องเพิ่นลงมาเก็บเห็ดขม เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่าเห็น ก็เลยให้น้องเนยพาไปจัดการ ใส่กะหางเทื่อกะถืก กะคนยามก็มีครับ หางเทื่อ กะคือว่าล่ะครับ ของแนวหมู่นี้ผู้ใดเห็นกะต้องเอาเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเฮาต้องมาแต่เช้า ตื่นแต่ตี 4 เก็บซุมื้อครับผม ช่วงนี้ ตั้งมาหายามด่างงูกับไต่เห็ด แต่มื้อเช้านี่บ่ได้ ไปตรงไหนเนี่ย นี่บ่ หม่องคนว่าเถียงนี่บ่นี่ เห็ดขมบอกว่าไง เนี่ยครับเป็นป่าที่น้องมาไต่เห็ดผึ้งขมครับผมคลิปนี้ก็ อู้ มาไฟมา ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันก็จะมืดแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวดิ หันสมมติว่าเดี๋ยวย่างมึงเห็ดผึ้งขมแต่เก่าหัน เป็นป่าเห็ดผึ้งขมนะครับนี่ โอ้ยนี่ แม่นบ่ล่ะ สงสัย บ่แม่นบ่แม่น เนยมีหยังสิฝากบ่เนยเพราะว่าบรรยากาศ เช้างามแล้ว อาจจะปิดคลิปเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมเดี๋ยวทันดีขอเฝ้าใส่ด่างแล้วก็ พาน้องเมื่อ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิเอาคลิป หากินแบบนี้ลงให้เบิ่งหันบ่ได้มีคลิปนักกินครับเพราะว่า เดี๋ยวสิลองลงเบิ่งก่อนคลิปนี้หาบ่มีคน ถ้ามีคนมักถ้าบ่ค่อยมีคนด่าก็สิเอาลงเรื่อยๆครับเวลาไปหากินได้บ่ได้ก็ยังว่ากัน คิดซะว่าได้ไปหาอยู่หากินนำกันนำไร่นำนา บ๊ายบายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง สู้ๆกันครับสำหรับผู้ใดที่กำลังทำงานอยู่ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว